โฟลเดอร์ก่อนหน้าจริงไหมครับ แล้วเราก็งงอ้าวทำไมไม่เรียกโปรแกรมเราสักทีหนึ่งไปเรียกโปรแกรมอะไรก็ไม่รู้ อาจารย์จะแก้ปัญหาไงครับ ก็เอา path ของโปรแกรมเราไปไว้บนสุด ให้เจอก่อนใครเพื่อนโอเคไหมครับ ประมาณนั้นส่วนใหญ่จะเจอกับ Java เพราะในเครื่องเรามี Java หลายเวอร์ชันอาจารย์อาจจะติดตั้งหลายๆเวอร์ชันเวอร์ชันไหน ถูกเรียกใช้ครับก็เวอร์ชันที่อยู่บนสุด เพราะมันจะเจอก่อน ประมาณนี้อาจารย์ก็แก้เกมด้วยการสลับเวอร์ชันที่เราต้องการให้ไปอยู่บนสุดประมาณนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบว่าทำไมเรามองไม่เห็นอะไรนะ คำสั่ง Dart ในบางเครื่องครับเชิญครับ ครับ ก็เพิ่มมี path ในนี้หรือยังครับ มีแล้วนะครับงั้นอาจารย์เข้าไปดู ในโฟลเดอร์ ของ Flutter เลยครับ เข้าไปดูในโฟลเดอร์ของ Flutter เลย อย่างของผมเนี่ยอยู่ที่แอป Flutter แล้วก็ bin เดี๋ยวผมซูมนะ ในโฟลเดอร์ Flutter bin อย่างที่อาจารย์เห็นนะครับ Flutter bin ก็มี dart จุด bat กับมี flutter จุด bat โอเค นามสกุล bat อาจารย์อาจจะไม่ได้เซตไว้ให้โชว์นามสกุลนะครับ ก็ไม่เป็นไร ทีนี้นะครับ เราก็ออก DOS ที่โฟลเดอร์นี้เลย วิธีออก DOS แล้วมาโฟลเดอร์นี้อย่างรวดเร็ว ก็คือที่ช่อง location เนี่ย พิมพ์ cmd ตรงนี้ cmd และ enter เขาจะเปิด cmd หน้าต่าง DOS ที่โฟลเดอร์นี้อัตโนมัติเลยครับ นี่เป็น trick ที่บางคนไม่รู้นะครับโอเค ถ้าผมพิมพ์ว่า dart เขาจะเรียก dart ตรงนี้แหละ ไม่ไปหาที่ path เมื่อกี้ผมยังบอกอยู่เลยว่าจะไปหา dart ที่ path ใช่ไหมครับ ทำไมเขาไม่ไปหา dart ที่ path ครับ เพราะโฟลเดอร์ปัจจุบัน มีคำสั่ง dart อยู่แล้ว ถ้าไม่มีถึงจะไปเริ่มหาที่ path โอเคไหมครับนั้นลองสั่ง dart สั่ง flutter ดู สั่งขีดขีดเวอร์ชันอย่างนี้ก็ได้ครับ run ได้ไหมflutter ขีดขีดเวอร์ชัน ลองดูทั้งสองแบบครับ ได้ทั้งคู่ไหมครับ เพราะในนี้มีสองคำสั่ง เขาบอก flutter ผมสะกดผิดเบิ้ลทีเข้าไป โอเคครับ ผมมี dart และมี flutter ทดสอบเบื้องต้นแบบนี้ก่อน ได้ไหมครับ
คนที่ได้อะก็ได้อยู่แล้วล่ะ อ่ะทีนี้ ประเด็นถัดมาคือ set path แล้วไม่เห็นได้เลย set path แล้วไม่เห็นได้เลย ให้ปิดเปิดใหม่ เสมอนะครับถ้าตัวแปรใน environment เนี่ยมันเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นตัวแปรอะไรก็ตามที่เราอยู่ใน advanced setting นะครับนะเปลี่ยนแล้วเนี่ย ให้ปิดเปิดใหม่ ปิดเปิดใหม่อะไรต่อว่า VS Code ของเรา ปิด VS Code ด้วยเราถึงจะเห็นตัวแปรตัวใหม่นะครับ เห็นค่าที่เราตั้งใหม่ โอเค อย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่ายังติด ยังผ่านหมดไหมครับ สั่งการ์ด ฮัลโหลได้ไหมครับ คือถ้าสั่งไม่ได้เนี่ย ผมจะบอกว่าไม่เป็นไรก็ได้เดี๋ยวเราไปเล่นบนเว็บเลย บนเว็บเนี่ยเขามีตัวเล่นให้เลยแต่ อย่างน้อยสุดอะควรจะรันบนเครื่องเราได้นะ อ่ะเดี๋ยวผม โอเคเครื่องผม ไม่มีปัญหา ตอนนี้ปัญหาเรื่องผ่านเนี่ยแก้หมดละแต่คราวนี้ มีปัญหาใหม่อีกปัญหาหนึ่งคือเขาหาโปรแกรมที่ชื่อว่า Git Git เนี่ยไม่เจอ นะครับ โปรแกรมนี้เดี๋ยวลองติดตั้งเพิ่มเข้าไปก็จะน่าจะจบเกมได้ทีนี้เดี๋ยวดูใน VM ของผมนะ โปรแกรมใน VM ของผมเนี่ยก็ ไม่ได้ติดตั้ง ไม่ได้ติดตั้ง Git เอาไว้เหมือนกันดูว่าอาการเดียวกันไหมจะได้โชว์อาการให้ดูทั้งห้องนะครับ เพราะว่าเครื่อง VM เนี่ย เป็นเครื่อง Windows ลงใหม่ไม่มีโปรแกรมอะไรลงมาเลยแต่เครื่องผมอะถูกใช้งานละ มันก็มีเครื่องมือต่างๆครบถ้วนนะครับงั้นเดี๋ยวมาดูเครื่องนี้กัน ว่าอาการเดียวกันไหม นะครับ อ่ะผมก็ สร้างไฟล์ hello ขึ้นมา เดี๋ยวซูมหน้าจอให้นะครับ โอเคแล้วก็สั่ง print
สั่งปริ้นเฉยๆอย่างเงี้ย ได้ไหมครับ แล้วก็ semicolon แล้วก็สั่งคำสั่ง dart เนาะ dart แล้วตามด้วยชื่อไฟล์นี้ มันขึ้นตัวแดงอย่างเงี้ยไม่น่ารอดนะแต่ก็จะลองรันให้ดูนะครับ โอเค dart เฉยๆ error เหมือนที่อาจารย์เจอเลย แสดงว่ารัน dart ไม่ได้จริงๆโอเคนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวทำเพิ่มเติมอีกหนึ่ง step ทำเพิ่มอีกหนึ่ง step นะครับ ก็คือติดตั้งโปรแกรม Git นะครับ อาจารย์ Google หาเลยก็ได้แต่เว็บไซต์ของเขาเนี่ย ชื่อ git-svn นะขอ search ด้วยคำว่า git ก่อนก็ได้ git enter เนี่ย git ขีดกลาง scm ไม่ใช่ svn นะครับ อ่ะ git เฉยๆ แต่ว่าโดเมนของเขาเนี่ยชื่อว่า git ขีดกลาง scm โอเค แล้วก็กดดาวน์โหลด เวอร์ชันบน Windows นะครับเครื่องผมมีแล้ว เดี๋ยวผมไปทำในเครื่อง VM นะครับ ก็เปิดเว็บไซต์ search หาคำว่า Git แล้วก็ คลิกที่ Git นะครับ เพื่อดาวน์โหลด จริงๆเนี่ย Git เนี่ย เรียกว่าไม่จำเป็นนะ แต่ว่า ถ้าให้ไปแก้แบบสคริปต์ ก็เสียเวลานาน ลงทุนติดตั้งไปเลยดีกว่า ก็ 64 บิตนะครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะ 64 บิตกันหมดนะครับ ติดตั้ง 32 บิตก็ไม่เป็นไรนะ ตัวไฟล์ไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่ถึง 100 เมก ผมดาวน์โหลดด้วยมือถือนะครับ ก็อาจจะช้ากว่า หรือเร็วกว่าก็ไม่รู้ ตัว Setup เนี่ยไม่ต้องหน้าจอมันจะเน็กเยอะมากนะครับ ไม่ต้องกังวลเน็กอย่างเดียว นะครับ ไม่มีอะไรต้องกังวลเน็กอย่างเดียวนะครับ เด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็เน็กอย่างเดียวเลย next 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 ไม่ต้องสนใจคำตอบใดๆทั้งสิ้นนะโอเค ใช่ครับ next เยอะมากเห็นไหมครับ ถ้าเขาบอกให้บอกว่ายินยอม บริจาคทรัพย์มรดกอะไรเงี้ยเราก็ next อย่างเดียวนะ เรียบร้อยครับ ผมก็มีอาการเดียวกับหลาย ๆ เครื่องหรือแทบทั้งห้องนะครับนะโอเค งั้นผมก็ ติดตั้งโปรแกรม Git เพิ่มเข้าไป เดี๋ยวผมไปอัปเดตสไลด์ว่าโอเค ลง Git ซะหน่อยนะครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้เลยก็ตามนะครับ
อ่ะแล้วก็ finish เขาจะเด้ง release note ขี้เกียจอ่านก็เอาออกก็ได้นะครับ หรือเด้งมาก็ปิดไปไม่มีอะไรนะครับ เรียบร้อย แต่ว่า VS Code เนี่ยอาจจะมองไม่เห็น เดี๋ยวลองสั่ง dart ดูอีกทีก็ได้ยังไม่เห็นนะครับ ก็ปิดเปิดใหม่ ปิดเปิดใหม่นะครับ ก็ถ้าใคร set up VS Code ตามผมเนี่ย มันจะมีเมนู Open with Code ให้ ถ้าใครไม่ได้เซตพลาดแล้วล่ะบอกได้คำเดียวพลาดไม่เป็นไร เราก็เปิด VS Code ตามปกตินะครับ แล้วใช้เมนู File Open Project File Open Folder ครับโทษทีเวลาจะเปิดโปรเจกต์เก่าของเราขึ้นมานะ ถ้ามันไม่ได้เปิด แต่ว่าตอนปิดเนี่ย โปรเจกต์สุดท้ายที่มันค้างอยู่เนี่ย มันยังอยู่ ผมก็เลยไม่ต้อง Open ซ้ำอีกรอบเขาเปิดค้างไว้นะเอาละครับ คราวนี้ลองสั่ง dart ดูนะครับ ว่าเห็นคำสั่ง dart หรือยัง เห็นแล้ว แก้ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็สั่ง dart แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ ซึ่งอันเนี้ยยังเขียนไม่ถูก มันก็รันไม่ได้นะ แต่จะลองรันดูนะไม่มีฟังก์ชัน main อ่ะนะเขาก็ไม่รันให้ โอเค เอาเป็นว่าต้องมีฟังก์ชัน main แล้วกันอ่ะ void main แล้วก็ print hello world แล้วก็ semicolon นะครับธีมสีของผมเนี่ย แปลกๆเนาะดูเหมือนจะ error เยอะจริงๆก็ไม่ได้มี error อะไรนะครับ โอเค ก็กดลูกศรขึ้น run ได้ละhello world สะกดผิดเท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวผม checkpoint สักนิดนึงว่าหลังจากลง Git แล้ว เราทดสอบตรงนี้ผ่านหรือยังนะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมสลับมาเครื่องปกติของผมนะ เครื่อง VMware อันไม่สะดวกนะมันอยู่ซ้อนเข้าไปข้างในอ่ะเดี๋ยวผมกลับมาตรงนี้ เดี๋ยวซูมให้ชัดๆเพราะว่าโค้ดมันน้อย
อ่ะโอเค เรามาดูเบื้องต้นแบบ basic ไปทีละ step นะ อ่ะ ฟังก์ชัน print เนี่ยเรารู้แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะวน loop สัก 2-3 รอบหรือ 10 รอบก็ได้นะ syntax ในการวน loop เนี่ยเหมือนภาษา C ปกติเลย ภาษา C PHP อย่างเงี้ยนะครับ สมมุติจะวน 10 รอบเนี่ย for int i เท่ากับ 0 i น้อยกว่า 10 i บวกบวก นะครับ แล้วก็ใช้ปีกกาในการประกาศบล็อกนะครับ แล้วก็เอา statement เข้าไปในบล็อก นะครับ ปีกกาเนี่ยเหมือนภาษาชั้นสูงนะครับ คือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าไม่ใส่เนี่ยใน แปลว่ามีอยู่ใน for loop เนี่ยแค่ statement เดียว นะครับ statement ถัดไปเนี่ย เช่นเป็นคำว่า print test ออกมาเนี่ย ไอ้ print test เนี่ยจะไม่อยู่ในอะไรครับ ไม่อยู่ใน for loop นะ ทุกคนเข้าใจตรงกันเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ปีกกา นะครับ เพราะฉะนั้น best practice ของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น statement เดียวหรือหลายๆ ต่อให้มี statement เดียวก็ควรจะปีกกา แต่ใครไม่ปีกกาก็ได้นะครับ อันเนี้ยก็จะวน 10 รอบ ประกาศ int i ประกาศตัวแปร i นะครับ ก็มี data type ก่อน แล้วค่อยเป็นตัวแปร อันนี้เหมือนภาษา C ภาษา จะบอก PHP ก็ไม่ได้ PHP ไม่ประกาศตัวแปรอ่ะก็คือเอา data type ขึ้นก่อนนะครับ แล้วค่อยเป็นชื่อตัวแปร ก็จะประกาศอย่างนี้ก็ได้ คือ int i เท่ากับ 0แล้วตรงนี้ก็ไม่มีก็ได้ เหมือนภาษา C นะครับ หรือ จะบอกว่า i เท่ากับ 0 อย่างนี้ก็ได้ ซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ข้อแตกต่างก็คือเวลาวนลูปเสร็จแล้วตัวแปร i ยังมีค่าอยู่นะครับ ยังเอามาใช้ที่ตรงนี้ได้ นะโอเค ดังนั้นเดี๋ยวเราเอาแบบง่ายๆนะ เอา ง่ายๆแค่นี้ก่อนนะครับ ทีนี้ เวลาที่เราพิมพ์เนี่ยเขา จะช่วยจัด คอลัมน์ให้เราจัด ให้มันสวยงามอ่ะเรา ก็ อย่างเช่นอย่างนี้เวลากด save เขาดันเข้าไปข้างในให้ ดีไหมครับ ดีนะ อย่างเงี้ยเราพิมพ์อย่างเงี้ยแล้วกด save ปุ๊บ เขาปรับนิสัยให้เราเลยนะ ให้พิมพ์เป็นระเบียบสวยงามนะครับ
ก็ไม่เหมือนภาษา Python นะครับ ก็อาจจะต้องบังคับตัวเอง เพราะว่าไม่บังคับตัวเองมันจะ error ตัวที่มันดันเข้าให้เนี่ยเป็นผลมาจากปลั๊กอินของ extension นะ ถ้าเราไปพิมพ์ด้วย Notepad เนี่ยมันก็ไม่มีตัวจัดให้นะครับ ลองรันดูครับ save แล้วลองรันดู นะครับ ไปทีละ step ง่ายๆ เนื่องจากรอบเขาเยอะนะครับ ผมเอา3รอบก็พอ นะครับ จะได้ไม่ต้องย้อนไปไกลนะ จะกี่รอบก็ได้นะครับ เนี่ยครับ syntax น่าจะคุ้นเคยแทบไม่ต้องจำเลย เพราะว่า พอบอกว่าเหมือนภาษา C เราก็ พอจะพิมพ์ได้นะพอจะพิมพ์ได้ภาษาที่เป็นปีกกาทั้งหลายเนี่ยเหมือนกันหมดเลยใครทำ Java .NET มา syntax แบบนี้เหมือน 100% เลยเนาะยกเว้นคำสั่งพิมพ์เนาะ อ่ะ ทีนี้ ยากขึ้นมาอีก step หนึ่ง ให้พิมพ์ตัวเลขต่อท้าย Hello World ด้วย นะหลายๆภาษาเนี่ยก็จะคอมมาแล้วก็ใส่ค่าตัวแปรลงไป ตัวนี้ทำไม่ได้ นะครับ print เนี่ยรับพารามิเตอร์เดียว เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาตัวแปร i ไปใส่ไว้ใน hello world นะครับ ใส่แบบนี้ได้ไหม อาจารย์ว่าได้ไหมครับ โดยไม่ต้องรัน error นะ error แปลว่ารันไม่รอดแน่นอน โอเคไหมครับเขาบอกว่าตัวเลขบวกกับข้อความไม่ได้ มันไม่ได้เป็น concatenate นะครับ บวกไม่ได้นะก็สมมุติ ใช้ and ได้ไหมไม่ได้นะอ่ะเอาเป็นว่า วิธีการของ Flutter นะครับก็คือให้เอาตัวแปร i ใส่ไว้ข้างใน แต่เขาจะแยกออกได้ไงว่าเนี่ยคือตัวแปร i หรือเป็นคำว่า i แยกไม่ออกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาให้เติมสัญลักษณ์ dollar sign เข้าไป สีของตัวแปร i อ่ะก็จะเปลี่ยนเลยเป็นตัวแปร i อ่ะแค่นี้ครับ ลองรันดูนะครับ แทรกตัวแปรเข้าไป นะครับ ทำตามทันไหมครับ อยากให้ลองทำตามดูนะครับ Memory ที่นิ้วมือก็จะได้ทำงานนะ เพราะจริงๆฟังอย่างเดียวเนี่ยเข้าใจ เขียนจริงทำไม่ได้เลย เพราะว่า
ลืมนะผมก็ลืมถ้าผมไม่ได้ผมฟังอย่างเดียวเนี่ยเรียน YouTube อะไรเงี้ย ฟังเดียวหลับแล้วก็ทำตามไม่ได้แต่เข้าใจนะ ให้ทำเองทำไม่ได้เพราะว่ายังไม่เคยทำเองเลยอ่ะ โอเคทำแก้ง่วงแล้วกันนะครับอ่ะโอเคทีนี้มันเริ่มต้นที่0เนี่ยผมอยากให้เริ่มต้นที่1 2 3ก็ทำได้หลายวิธีก็เริ่มไอ้นี่จาก1ก็ได้ใช่ไหมแล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ3โอเคทีนี้ถ้าอยากเขียนเป็นสูตรคำนวณในนี้ นะครับอยากจะเขียนเป็น expression หรือเป็นสูตรคำนวณเนี่ย ก็เขียนได้ครับนะเช่นให้พิมพ์ค่า i แล้วก็พิมพ์ i คูณ10อย่างเงี้ย ไม่ได้ เพราะว่าเขาก็มองว่าคูณ10ก็คือข้อความธรรมดา นะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้จินตนาการออกมาเราดูผลลัพธ์นะครับ มันใช่ที่เราต้องการไหมฮะไม่ใช่เนาะ แต่เราต้องเดาผลลัพธ์ให้ได้ผลลัพธ์มันจะหน้าตาไงอ๋อตรงกับที่เราคิดนะครับทีนี้อยากได้ i คูณ10เนี่ยเราบอกขอบเขตด้วยเครื่องหมายปีกกาครับ แบบนี้ นะครับ ก็เขาก็จะทำ expression ข้างในเนี่ย ให้เสร็จก่อน นะครับก็จะกลายเป็น0 10 20เนี่ย0 10 20นะครับเพราะฉะนั้นเราเดาผลลัพธ์ได้แล้ว ลองเราเดาดูก่อนนะเพื่อ ดูว่าเราเข้าใจไหมดูผลลัพธ์ที่ได้ ตรงกับที่เราคิดไหมครับถ้าตรงก็แปลว่าเราเข้าใจแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเขียนสูตรอะไรก็ได้ครับ นะไม่ใช่เป็นชื่อตัวแปรอย่างเดียวเพียงแต่ว่าเราต้องใช้ปีกกาคล่อม นะครับ ตัวแปรธรรมดาแบบนี้ใช้ปีกกาคล่อมได้ไหมครับ ได้ นะแต่เขาขึ้นสีฟ้าไว้แปลว่า ถ้าเป็นตัวแปรปกติไม่ต้องปีกกาก็ได้เราไม่ได้เขียนสูตรอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็ขึ้นสีฟ้าไว้ แต่ไม่ใช่สีแดงนะตรง problem เนี่ยไม่ขึ้นสีแดงนะแปลว่ามันรันได้ ก็รันได้เลยผลลัพธ์เท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นโดยปกติถ้าเป็นตัวแปรโดดๆไม่จำเป็น แปลว่า ไม่จำเป็นอยากใส่ก็ได้ไม่ผิด แต่เขาจะขึ้นสีฟ้าเราบอกว่า ตัวแปรธรรมดาไม่ต้องใส่ก็ได้ เว้นแต่ว่าผมจะใส่อย่างนี้นะใส่ตัว i ติดกัน อย่างเงี้ยสีฟ้าหายไป เพราะว่า ถ้าไม่มีปีกกา มันจะรันไม่ขึ้นนะ อันเนี้ยรันได้ก็เป็น 0i 1i 2i โอเคไหมครับถ้าเราไม่ใส่ปีกกาเนี่ย มันจะมีความหมายว่าอะไรครับ
ตัวแปรชื่อ ii โอเคไหมครับมันไม่สามารถตรัสรู้ได้นะครับว่าตัวแปรที่เราต้องการเนี่ยคือ i อย่างเดียวนะครับ i คอกแคก i กระดอกกระแดกอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอบคุณครับ เพราะฉะนั้นในเคสนี้เนี่ยก็จำเป็นเพราะมันติดกับข้อความตัวแปรติดกับข้อความเนี่ยแต่ถ้ามีการเว้นวรรคเนี่ยมันก็จะไม่จำเป็นละนะเพราะฉะนั้นเขาขึ้นสีฟ้าก็แปลว่าเราควรจะแก้แต่ไม่อยากแก้ก็ไม่เป็นไรนะแค่นั้นเลย ตามทันไหมครับ เบสิกสุดๆเลย ยังไงก็ตามเดี๋ยวเราได้ประยุกต์ใช้นะครับนะ โอเคเรามาดูตัวแปรข้อมูลพื้นฐานนะเอาแบบไวๆนะเพราะตรงนี้ ไม่ได้สำคัญมากจะโฟกัสตัวที่สำคัญนะ ครับก็จำนวนเต็มคือ int ทศนิยมเนี่ยไม่ใช้ float นะครับ พูดง่ายไม่มี float ข้ามไป double เลย ข้ามไป double เลย boolean ใช้ keyword ว่า true false ตรงตัวอันนี้ basic true false ตัวเล็ก ข้อความ ผมบอกแล้วใช้ เขาเดี่ยวหรือเขาคู่ก็ได้ นะ เหมือนกัน 100% มีตัวที่พิเศษหน่อยก็คือ Single quote 3 ครั้งหรือ Double quote 3 ครั้งติดกันนะครับ ตรงนี้เป็น multi line string สำหรับ ข้อความหลายบรรทัดสำหรับข้อความหลายบรรทัดนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ อันเนี้ยก็คิดว่าโอกาสได้ใช้ก็คงมีน้อยนะอย่างเช่น print 1 2 3 อาจารย์รู้จัก backslash n ไหมครับ รู้จักไหมฮะ1 1 backslash n 2 backslash n 3 backslash n 2 backslash n 3 backslash n backslash n รู้จักไหมฮะ ขึ้นบรรทัดใหม่เนาะผลลัพธ์ที่จะออกมาเนี่ยก็พอคอมเมนต์เนี่ย มาตรฐานของเราคือ control slash เขาจะทำ slash slash ให้อันนี้ น่าจะคุ้นเคยอยู่นะครับลองก็จะคอมเมนต์ปิดอันที่ไม่ใช้ เรามาดูผลลัพธ์ของตัวนี้นะครับ1 2 3โอเค ก็เราอยากให้ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับเราก็เลยใช้ backslash n
เนี่ยก็เป็น 1 ขึ้นบรรทัดใหม่ 2 ขึ้นบรรทัดใหม่ 3 ขึ้นบรรทัดใหม่ ตรงตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้เวลาเราเขียนคำสั่ง query เนี่ย select star from อะไรอย่างเงี้ย star from เขียนภาษา query อย่างเงี้ย ยาวยาวเหยียดเลย เราก็อยากจะพิมพ์ให้มันสวยงาม คือขึ้นบรรทัดใหม่นะ อยากจะพิมพ์อย่างนี้นะครับว่า select star from แล้วก็ where พิมพ์ให้มันสวยงามอย่างเงี้ย ผมพิมพ์ได้ไหมแบบนี้ ถ้าภาษา C อ่ะพิมพ์ได้นะครับ ก็คือภาษา C PHP อะไรอย่างเงี้ย แบ่ง string เป็นหลาย ๆ บรรทัดอย่างเงี้ยได้ แต่เนี้ยขึ้นตัวแดง ขึ้นตัวแดงนะครับ ผิดบานตะไทเลย แปลว่า string เนี่ยไม่สามารถกด enter ขึ้นบรรทัดใหม่ได้นะครับ ถ้าอยากจะพิมพ์ให้สวยงามเนี่ย ก็shortcut มาที่ 3 ตัวเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะพิมพ์แบบขึ้นบรรทัดใหม่ เห็นไหมครับ ให้พิมพ์ย้ำไป 3 ครั้ง ผมพิมพ์ single quote 3 ครั้งนะครับ ก็จะจบด้วย single quote 3 ครั้งนะครับ หรือ double quote ก็ได้ ใช้แทนกันได้100%นะ อย่างที่บอกพิมพ์ฟันหนู 3 ครั้ง แล้วก็จบด้วยฟันหนู 3 ครั้งเนี่ยก็หายเหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกัน save แล้ว run ดูนะครับเขาก็จะขึ้นตามที่พิมพ์นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้เทคนิคอันเนี้ยเราอยากให้มันขึ้นบรรทัดใหม่สวยงามก็ต้อง backslash n สิ่งที่เราพิมพ์ก็ยาวเป็นบรรทัดเดียวเลย แล้วเอา backslash n คั่น มันอ่านยาก แต่พิมพ์อย่างเงี้ยอ่านง่าย โอเคไหมครับ โอกาสได้ใช้มีน้อยนะตอนนี้นะครับโอเค ถัดมาคือ array กับ map สองตัวนี้จะเป็นพระเอกของเราในการทำงานนะไอ้พวกเนี้ยสี่ตัวเนี้ยเป็น simple value เป็นข้อมูลพื้นฐานเนี่ยตัวเลขข้อความแล้วก็ boolean สามตัวนะ ตัวเลขในที่นี้เขาแยกเป็นสองอัน boolean แล้วก็ข้อความ อันเนี้ยเป็นข้อมูลพื้นฐาน simple ผมเรียกว่า simple value หรือ primitive value นะครับ เป็นข้อมูลพื้นฐานนะแต่อันเนี้ยเป็นข้อมูลที่ complex ขึ้นมาละ มีโครงสร้าง อันแรกคือ list list หน้าตาเหมือน array เพราะว่าใช้เครื่องหมายก้ามปู เครื่องหมายก้ามปู ทุกคนคุ้นเคยมันหมายถึง array นะครับ แต่สังเกต array ที่ผมพิมพ์ array มีชนิดข้อมูลเดียวกันหรือเปล่าครับ
สมาชิกตัวที่ 1 เป็นตัวเลข 11 ถูกไหมสมาชิกตัวที่ 2 เป็น 12 เป็นตัวเลข แต่ตัวที่ 3จำเป็นต้องเป็นตัวเลขไหมครับ ไม่จำเป็นนะ อันเนี้ยผมพิมพ์เป็นข้อความก็ทำงานได้นะ อ่ะทีนี้เขาไม่เรียกว่า array ในภาษา Dart นะครับ จะเรียกว่า list เพราะฉะนั้นถ้าผมพูดว่า array ก็คือ list ถ้าผมพูดว่า list ก็คือ array อาจารย์ก็ให้คิดว่ามันคืออันเดียวกันนะครับวันดีผมอาจจะเผลอพูดว่า array ในความหมายก็คือ list นะครับหรืออาจารย์ฟังแล้ว list คืออะไร list ก็คือ array อย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะเข้าใจง่าย ทีนี้การใช้งานเนี่ยเหมือน array ปกติเลย เหมือนที่เราคุ้นเคยกันอ่ะผมลบโค้ดทิ้งทำใหม่อ่ะการใช้งานนะครับ จะประกาศตัวแปร array หรือ list เนี่ยประกาศยังไงนะครับ ก็ประกาศชื่อตัวแปร สมมุติว่า list 1เท่ากับ แล้วก็สมมุติใส่ 10 20 30 ลงไป อ่ะนี่คือประกาศอย่างง่ายสุด แต่ยังติดตัวแดงอยู่ แต่ยังติดตัวแดงอยู่นะครับ โอเค เพราะว่าการประกาศตัวแปรเนี่ย จะต้องประกาศชนิดด้วย ประกาศตัวแปรนะครับ ตัวแปรชื่อ list 1 list 1มีชนิดข้อมูลเป็นอะไรทำไมเราไม่บอก เขาก็เลยขึ้นตัวแดงนะครับ อ้าว อย่างนี้จะเป็นอะไรเนี่ย เป็น int เหรอ ไม่ใช่ เพราะว่านี่เป็น list ของ int นะครับ มันไม่ใช่ int เฉยๆ มันเป็น list หรือ array ของ int นะครับ เพราะฉะนั้นประกาศตรงเนี้ยมันก็มาแดงนี้แทนว่าอันนี้ไม่ใช่ int นะครับถ้าเป็นภาษา C ประกาศอย่างนี้ ก็ติดตัวแดงอีก ใน Dart เขาประกาศยังไงกันแน่นะครับ ประกาศว่า var หรือเปล่า var ได้ ถ้าเราแบบมือใหม่นะ ยังไม่รู้ว่าเอ้อันนี้มันคือ data type อะไรนะครับ ยังค่อนข้างงงงสับสนอยู่นะครับ สามารถใช้ var ได้